ขอแสดงความรัก ความยินดี และส่งความปรารถนาดี กับทุกท่าน ทุกคน ทุกดวงจิตตวิญญาณ ที่ในวันนี้ได้มีความกระตือรือร้นเพื่อตัวท่านเอง และคนที่ท่านรัก เดินทางมารวมกันที่นี่ เพื่อเรียนรู้ไขว่คว้า สิ่งที่ตัวเองต้องการและหวังนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกสิ่งต้องมีการเรียนรู้ สะสม และแข่งขัน ความต้องการ ความปรารถนา กิเลสของตน กิเลสของคนนั้น มันคือ รัก โลภ โกรธ หลง มายาแห่งกายหยาบนี้ มันคือเสียงสะท้อนของร่างกายเรา เมื่อเราสามารถขจัดความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ทางกายลงได้ มันจะอันตรธานหายไปเหมือนความมืดที่จางหายไปเอง เมื่อมีความรู้เข้ามา เช่นเดียวกัน ถ้าอยากเรียนรู้ถึงตัวตนของตนเองหรือคนอื่น ทุกชีวิตที่เกิดมาถูกลิขิตด้วยโชคชะตา กรรมดี กรรมไม่ดี คนเราทุกคนต่างเดินทางมาจากกาลเวลาในอดีตที่ไกลแสนไกล ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่มีการสูญเสียใดเท่ากับการเสียเวลา การสูญเสียเวลาเพียงหนึ่งวินาที ก็เท่ากับสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิต อายุที่เราได้มานั้น คือชีวิตที่เราสูญเสียไป ชีวิตจะอยู่โดยปราศจากความรักไม่ได้ ความรักใคร่ใยดีจากคนที่อยู่ด้วยกัน เป็นอาหารของชีวิต เป็นพลังของชีวิต ทุกชีวิตที่เกิดมา ถูกลิขิตด้วยโชคชะตา บางครั้งอาจล้มลงบ้าง จนจมน้ำตา แต่คงไม่ยากเกินกว่า หัวใจที่ยังแกร่งกล้า จะพยายามก้าวข้ามปัญหา ไม่มีใครเกิดมา แล้วสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกคนต่างมีข้อบกพร่องของตัวเอง ชีวิตคือข้อสอบ คำตอบคือโชคชะตา ศรัทธาคือแรงบันดาลใจ จิตใจคือเครื่องนำทาง ทุกอย่างคือไม่แน่นอน ไม่ว่าวันวานที่ผ่านมา คุณจะเจอเรื่องร้ายๆอันใดมา แต่ถ้าวันนี้คุณยังตื่นลืมตา ก็แปลว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เราจะปลุกพลังหัวใจพระศรีอริยเมตไตรมาสถิตไว้ที่กลางใจเรา เพื่อความสุขกาย สุขใจ พอดี พอใจ เพื่อสร้างบารมีธรรมในจิต มีทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ด้วยความพอใจ ความเพียร ให้ความสนใจ และความใคร่ครวญพิจารณา ตัดความพยาบาท ความคิดฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย ให้มันมลายหายออกไป เดินทางเข้าสู่อริยบุคคล บทสวดพระคาถา พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิ กุศลศีล อริยเมตไตร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมบรมจักรพรรดิ กุศลศีล อริยะเมตไตร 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 ข้าแต่องค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิ กุศลศีล อริยะเมตไตร ผู้เป็นใหญ่ในเจ็ดแดนโลกธาตุ คือ ผู้เป็นใหญ่ในยมโลก มนุษย์โลก เทวโลก และสี่แดนโลกธาตุ บนสวงสวรรค์นิรันดร์กาล ขอองค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิกุศลศีล อริยะเมตไตร ทรงเมตตานำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ลอดพ้นจากบ่วงพระยามาร ให้ลอดพ้นจากหนี้สินเวรกรรม ให้รอดพ้นจากการมีชีวิตตกนรกทั้งเป็น องค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิในพระนามว่า กุศลศีล อริยะเมตไตร ขอให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ลอดพ้นจากหมู่มาร ลอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ให้พ้นจากปุถุชน เป็นอริยบุคคล องค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิกุศลศีล อริยะเมตไตร ทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในเจ็ดแดนโลกธาตุ คือผู้เป็นใหญ่ในยมโลก มนุษย์โลก เทวโลก และสี่แดนโลกธาตุ บนสวงสวรรค์นิรันดร์กาล ปวงข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิกุศลศีล อริยะเมตไตร ขอความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงาม มีเงินสมบัติ มีทรัพย์สมบัติ มีปัจจัยสี่บริบูรณ์ มีร่างกายแข็งแรง มีจิตใจดีงาม จงบังเกิดขึ้นใต้พระบาท องค์พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิกุศลศีล อริยะเมตไตร ขอให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ลอดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นทุกข์ถึงนิพพานด้วยเทอญ โสสิ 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 อัญเชิญพระคาถา หัวใจพระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิกุศลศีล อริยะเมตไตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังติ สิงติ ปัตตัง สันตัง ปิติ ผู้นำความยิ่งใหญ่มาสู่เจ็ดแดนโลกธาตุคือผู้มาโอบอ้อมมวลสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า สิงกุพละอิสิกติปัตติง องค์พระศรีอริยเมตไตร ผู้มากำเนิดเกิดแล้ว มาปลดภัยด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ มาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วมาแล้ว มาเพื่อโอบอ้อมสรรพสัตว์ให้คลายจากความเศร้าโศกให้คลายจากความอดอยากหิวโหย สังคาตุปติสังคาตุ ปัตตัง เมื่อมาถึงแล้วคลายแล้ว จะนำพากลับไปยังถิ่นที่ไม่มีความอดอยากยังถิ่นที่ไม่มีความหิวโหย ยังถิ่นที่ไม่มีความเศร้าโศกคือสวรรค์นิรันดร์กาล ณแดนสุญญตา พระสุพลาพลัง ด้วยพลังขององค์พระศรีอริยะเมตไตร จะนำพาสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า ที่เชื่อและเข้ามาในข่ายพระญาณขององค์พระศรีอริยะเมตไตร ให้รอดพ้น สังคาตุปฏิ ปัตตัง การที่สรรพสัตว์จะไปนิพพานได้ ต้องวางทุกอย่างให้เบาๆสังขาระกาเมสุ นั่นเป็นสิ่งที่บอกว่าเมื่อวางแล้วว่างแล้วทุกอย่างไม่มีแล้ว จึงสว่างสวัยโสสิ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 โส สิผู้วางแล้วผู้ว่างแล้วสว่างสวัยแล้ว ถึงซึ่งนิพพานเอ่ย